โอ้ยบอกให้ล้างไม่ได้ให้ไปกิน เอามุดเอาจะคาบทำไมเรา มันก็เดี๋ยวก็จมน้ำดูหน้าดูสภาพ มุดลงไปคาบเอามันเอาขึ้นมาให้ได้เอาลองดูมันจะได้ไหม
เอ้ย
หน้ามองหมดแล้วลูก
เอาออกมา กินไม่ได
เอาคาบไปด้วยนะ
้ กินอะ
ไอ้ครบ
โอ้ยได้ลูกหอยอะ
เอาแย่งกันเอาแย่งกันเอาใครจะได้เอาดูเอาจะแย่งหอยเอาสิเอาสิ เอาโอ้โหจะมุดเอาอ่ะลุงมันสำลักน้ำอ่ะนะ ไม่มีแล้ว
ไปนะ
กระมังนี้ไม่มีแล้ว
ไปนะ
ไม่มีแล้ว เซียนกบ กับหอยจุ๊บตอนนี้กำลังช่วยล้างหอยอยู่ มาแย่งกันต่อในกระมังใหญ่ไม่ เสียวกล่อมๆเลยเอ้ยปล่อยออกมาเลย
อย่าทำไม่อย่าเข้าไป
ปล่อยออกมาเลยไม่เอา ไม่เอาไม่ขโมยไม่เอาไม่กิน
เอ้ ยไม่สิ
ยังไง
เอามามันกินไม่ได้
ไม่กินหอยจุ๊บได้ไงเราดู
มันยังไม่สุก
มุดลงไปดูมุดลงไปแบบจมูกลงไปทั้ง
มันสุกยังไม่สุก
นั่นมีโมโหมีโมโหจุดจบสายแข็งมาแย่งหอยในกระมังนะ เข้าคุกอัคบันไปเลยตอนนี้ นี่แน่ อาการคือไม่ยอมแพ้ตอนนี้คือไม่ยอมแพ้จะมุดออกมาให้ได้ มีอาการขัดใจนิดหน่อย ดูมันดูมันดูมัน ดูมัน มันแยกเขี้ยวมันแยกเขี้ยวโอ้ตาเหลือก ไอ้ครบ มันกินได้ที่ไหนล่ะหอยทั้งเปลือกอะนะ ไอ้อ้วนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดน นั่นสะอึกแล้วนะ